ก้าว ก้าวขาแล้วขี้แร้หนีบไว้
ไวขนาดเลย
ก้าวขาแล้วขี้แร้หนีบเชือกไว้ บ่รอดแท้ หัวหน้าห้องบ่รอดแท้
มันทำไมมันชิวจัง อิ่มบุญมันบ่ย่านหยัง มันไปแล้ว แซงแล้ว
เอ้า คนนี้ทำไมชิวจังเลยนะ เอ้า คนนี้ทำไมชิวจังเลยนี่ แบบประคองตัวได้อะ เดิน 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 นั่นเห็นไหม โอ้โห โอ้โห คล่องตัวมากเลย คล่องตัวมาก คล่องตัวมาก ประคองตัวได้ เอา ดูดิ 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 ประคองตัวได้ เอา ขี้แร้หนีบ ขี้แร้หนีบเชือก ขี้แร้หนีบเชือก เดินก้าวขา ก้าวขา ข้างหน้าก้าวขาไป ก้าวขาไป รอดไหม ไอพีรอดไหม อ้าว กองเชียร์ อ้าว กองเชียร์ กองเชียร์ กองเชียร์
เอา ก้าว ก้าว ค่อยๆ
ก้าวขาข้างหน้า ก้าวเดิน ข้างหน้าก้าวต่อไป
ไป
ข้างหน้าก้าวต่อ ไม่รอดแท้ ไม่รอดแท้ ไม่รอดแท้
อิ่มบุญจะฮอดแล้ว
เดินเอา ก้าวต่อไป ก้าวต่อไป
ก้าว นั่นแหละ
นั่นแหละ คนนั้นเก่งมากเลย คล่องตัวเลย ย่างบุบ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 ไปเลย
ในห้องก็เป็นแก่นๆ นี่แหละ
ฮะ
สไตล์ผู้ชาย
แต่ว่าประคองตัวดีๆ มากเลย
แก่นไหม ไหนจะเอาอะไร
โบตก โบตก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร อย่าห่วงโบไปเลย อย่าห่วงโบ อย่าห่วงโบ ไปเลย ไปเลย เดิน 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 สายหัวหน้าสิบ่รอดอยู่เลยนี่
อิ่มบุญเดินเก่งมากเลย เร็วมาก
โอ้ย เร็วมาก เร็วเลย เร็ว เร็ว แบบเร็วเลย
แล้วมาเก็บของลูก มาเก็บของ
ใครที่ข้ามฝั่งไปแล้ว ข้ามมาเก็บของ ข้ามมาเก็บของ
ไม่ทันแล้ว เร็วๆ ก้าว
ไม่ทันแล้ว ไปโน่นแล้ว ไม่ทันแล้ว
มันจะถึงแล้ว จะถึงแล้ว เร็ว
ๆ เปลี่ยนใจตอนนี้ทำไม่ทันแล้ว ก้าว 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 ตกเถอะ มีคนเชียร์ให้ตกอีก
ผมไม่ใครเชียร์ให้ผ่านด้วย
ไม่มีคนเชียร์ให้ผ่านเลย อ้าว รอด